คุณเคยเห็นสระน้ำขนาดกระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยความสนุกแบบนี้ไหมนี่คือสระแคปซูลจาก
ครับ
Easy House สระน้ำที่ออกแบบมาให้ติดตั้งง่าย ใช้งานได้จริง และทนทานในทุกสภาพอากาศจุดเด่นของสระแคปซูลที่คุณต้องชอบ
จุด
ขนาดมันพอดีบ้าน ใช้พื้นที่ไม่เยอะ แต่สนุกเต็มที่ได้ทุกวัย ดีไซน์สวยทันสมัยมุมไหนก็ถ่ายรูปสวย เหมาะสำหรับรีสอร์ทคาเฟ่หรือบ้านพักส่วนตัวตั้งก็แข็งแรงทนแดดทนฝน
โครง
เล่นน้ำได้ยาวนาน ติดตั้งง่าย ไม่ยุ่งยาก พร้อมใช้งานได้ในทันที คุ้มค่าในระยะยาว ลงทุนเพียงครั้งเดียวได้ความสุขของคนทั้งครอบครัวเลยครับ ลองจินตนาการดูว่าโอ้โหเช้าๆตื่นขึ้นมาเปิดฝาสระเด็กๆหัวเราะเล่นน้ำคุณพ่อคุณแม่ได้ใช้เวลาร่วมกันเพื่อนๆได้มาเที่ยวก็มีความสุขทุกมุมทุกระบบของสระสร้างความทรงจำดีๆ ได้ทุกวันและที่สำคัญครับทีมงานของเราดูแลติดตั้งตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมดูแลติดตั้งทั่วประเทศซะด้วยถ้าคุณกำลังมองหาสระน้ำที่ทั้งสวยใช้งานได้จริงและเต็มไปด้วยความสนุกนี่คือโอกาสที่คุณไม่ควรพลาดเริ่มเติมความสุขให้บ้านของคุณได้แล้ววันนี้ Easy House สะดวกครบจบเรื่องบ้าน